ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเบิง งัวงามนะครับเรากลับมาเปิดราคาหนาคอกนะครับพี่น้องมื้อนี้คอกบ้านๆคุณพ่อเพิ่นเลี้ยงนะครับมื้อนี้เพิ่นสิมีงัวเปิดราคาให้พี่น้องสำหรับผู้มักแม่ลูกมื้อนี้มี3โคมพี่น้องแล้วก็งัวสาวอีก4โตวนะครับผมมื้อนี้เด็ดทั้งหมด10โตวนะครับคอกนี้นะครับงัว งามนะครับผมริมถนน เส้น สีเขาร้อยเอ็ดนะครับผมอยู่ตรงขามเมกาเชฟนี่แหละพี่น้องตรงขามเมกาเชฟร้อยเอ็ดมาง่ายๆครับพี่น้องสำหรับคอกนี่
บ้านดงมันหน้าบ้านดงมันหน้า
บ้านดงบ้านหน้านะพ่อเนาะ
ครับเป็นบ้านดงมันหน้า
นะครับผมนี่ปากทางสีเลี้ยวเขามาโน่นเดือนนี่แหละพี่น้อง นะครับเอาเดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของคอกเพิ่นจังหน่อยสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวจังหน่อยนะคุณพ่อ
พอดอกรักองศาดอกรักครับ
คุณพ่อดอกลักเนาะ
ครับองศาดอกรัก
นะครับ อยู่บ้านใดก็พอเอาที่อยู่จังหน่อยนะ
บ้าน ที่อยู่นี่บ้าน ดงมันหน้าครับ
บ้านดงบ้านหน้า
ครับบ้านดงของหน้า
นะครับผมอำเภอเมืองนี่เนาะ
บ่แม่น อำเภอตะวัดตำบลมะอืออำเภอตะวัดบุรี
บ้านดงบ้านหน้าตำบลมะอึนะครับผม
ครับตำบลมะอือหมู่2ตำบลมะอืออำเภอตะวัดบุรี
เอานะครับผมอำเภอธวัชบุรีครับพี่น้องแต่ว่าอยู่ตรงขามกับเมกาเชฟร้อยเอ็ดครับพี่น้องมาง่ายๆสำหรับขอคุณพ่อเพิ่น
จังหวัดร้อยเอ็ด ครับ ตรงข้ามกับเมกาเซฟครับ จุดติดถนนใหญ่เลยครับ
มีเปิดราคาตัวพ่อมันนี่ยกของเลยเนาะ
เปิดบัตทุกตัวครับเปิดบัตทุกตัว
เอามันนี่มาเยียบมาบาวาที่มาหอดของหอดฟ้าเพิ่นว่าที่เปิดให้ทุกตัวแล้วครับพี่น้องสำหรับผู้อยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงเดี๋ยวมาเบิ่งโคมที่แรกกันเนาะพ่อเนาะ
เรื่องคมแรก
เดี๋ยวมาเบิ่งโคมที่แรกครับพี่น้องมาเบิ่งแม่ลูก
ครับแม่ลูกนี่หัวโลนครับ
หัวโลนครับพี่น้องนะครับลูกกำลังกินนมอยู่นะครับ
ลูกกำลังกินนมลูกได้4 เดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกได้4 เดือนแล้วบ่พ่อ
ครับลูก4 เดือนทับแล้วครับตัวนี้ทับ KF68
เอาแม่
ทับแยกเพศ
เอาใส่
พร้อม
KF68 เนาะอยู่ในท้องแม่นี่เนาะ
ครับ ครับครับแยกเพศได้ผ่านได้ 2 รอบแล้วครับ
เอาลูกไส้นี่เป็นลูกพ่อใดครับ
4ไว้ครับ
ลูก CY096 ได้จักเดือนครับพ่อ
ได้4 เดือนครับ
4 เดือนครับพี่น้องนี่กำลังกินนมแม่อยู่นี่เนื้อหนังแข็งขาดีครับพี่น้อง
4 เดือนเศษๆครับ ครับ
นะครับเอาหนังหนาสายใหญ่ลูกตัวนี้แม่ก็ใส่ KF68 ไปแล้วนะครับแม่เพิ่นเป็นลูกพ่อใดก็ครับ
ใส่ KF68 แยกเพศ ลูกแม่นี่เป็นลูกสอนล่ามครับ
เป็นลูกเจ้าสอนล่ามด้วยครับพี่น้องนะครับแม่
ครับแม่เป็นลูกสอนล่ามครับ
เป็นลูกสอนล่ามนะครับ
ครับ
เอา
แต่ว่าแม่นี่ทับแล้วรีบผ่าน2
ทับ KF68 ผ่าน2
รอบ
รอบนะ
ครับผ่าน
น่าจะใกล้จะน่าจะติดตัวท้องได้อยู่นะพ่อเนาะ
แยกเพศแยกเพศ
แยกเพศป่ะพ่อเอา KF68 แยกเพศด้วยครับพี่น้องนะครับแม่ลูกคู่นี้แม่ประมาณ145นะครับส่วนสูง
ครับแยกเพศ 45 50แล้วครับแม่นี่
เอา เกือบ150ป่ะพ่อ
ครับ
เอานะครับเกือบ150ครับพี่น้องคู่แม่ลูก
ให้สูง
เอาเปิดไลน์ไปได้คุณพ่อแม่ลูกคู่นี้
ตัวนี้เปิด 17.5ครับตัวนี้
เอา175,000เนาะ
ครับ
เอา
ต่อรองได้
175,000ต่อรองได้นะครับผมอาจจะซื้อ2ได้3นะครับพี่น้องนะครับลูกกำลัง
ครับ ครับซื้อสองได้สามทับแยกเพศ
ตุ้มกินนมแม่อยู่
ผ่านละสองรอบแล้ว
แยกเพศผ่าน2รอบนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวเบิ้งคู่ที่2ครับพี่น้องมานี่นะครับคู่ที่2สำหรับผู้มัก งวดดำครับพี่น้องนะครับผมแม่ดำลูกแดงอันนี้ก็ลูกผูคือกันนะครับผมอันนี้ก็ลูกตัวผูคือกันนะครับผมแม่ดำลูกสีแดงนะครับ เอา ครับลูกได้จักมือแล้วพ่อ
ลูกได้วันที่17นี่ก็ได้เดือนหนึ่ง
วันที่17นี่จะครบเดือนหนึ่งแล้วพ่อเนาะ
ครับลูก
วันที่17นี่จะครบเดือนหนึ่งนะครับ
ตัวนี้หัวลุ้นธรรมชาติตัวนี้
เอาโลนธรรมชาตินะครับตัวนี้โลนธรรมชาตินะครับ
เปิด 17.5คือกัน
17 หานะครับผมลูกที่แรกพ่อ
ลูกตัวที่สองนั่นลูกตัวแรก
เอาลูกที่2นะครับเอาลูกแรกเพิ่นเดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกแรกเพิ่นนะครับผมอันนี้ลูกตัวที่2ลูกตัวผู้ลูกพ่อใดครับ
นั่นลูกตัวแรกนี่ ลูกตัวผู้ลูก KF31
สูงเท่าไหร่พ่อ
แม่สูงประมาณ150แล้วมั้ง40 40
ประมาณ 150นะครับผมประมาณ150ได้หนาดีครับแม่สดพร้อม
นี่ สดความครับ
นะครับ17 หานะพ่อเนาะ
ครับ17.5ครับ
175,000นะครับผมเอา
นี่เบิ้งลูกนี่
ใส่ครับ
ลูกตัวแรกของแม่นี่แหละ
อ๋อลูกแรกเพิ่นตัวนี้บ่ครับ
ครับลูกมันจะออกแดงหมดทุกตัวเลย
เอา
ลูกซีไว้
นะครับแม่ดำให้ลูกแดงนะครับอันนี้ลูกCY096
ครับ ครับตัวนี้
ลูกเพิ่นแม่นี่ไล่ไปไหนครับเปิดไว้
ก็ เปิดไว้85
85จักเดือนก่อนครับพ่อ
ตัวนี้มันได้13 เดือน
13 เดือน
ครับ
นะครับเอา85 นะครับผม
เป็น หล่นธรรมชาติด้วยกันหล่นคือแม่ลูกซีไว้
โลนธรรมชาติเนาะ นะครับเอา
ตัวนี้มีใบมีหลอด
ใบมีหลอดครบนะพ่อ
ครับมีใบมีหลอดครบ
เอาอีกคู่นี่นะพ่อ
คู่นี่ ลูก KF31
ลูกไส้ KF31 ได้จักเดือนพ่อ
ได้4 เดือนซ้ำกับตัวนั้นออกไล่ๆกัน
4 เดือนแม่สมไปครับ
ทับแล้วว่าท่านได้ผ่านรอบ
แม่ทับพ่อไหนครับ
ไอ้68แยกเพศ
KF68 แยกเพศคือกันเนาะ
คือกันครับ
แยกเพศคือกันลูก
ผมเห็นมันว่ามันออกลูกผัวนี่ผมทับแยกเพศเบิดตัวนี้ก็แยกเพศด้วยกันอีดำนี่
อ๋อ นะครับผมลูก ตัวที่ไหนครับ
ตัวที่สองนี่เดี๋ยวตัวแรกมัน นี่
อันนี้ตัวแรกเนาะ
ตัวแรกแม่น
อันนี้ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สอง
อยู่น้ำแม่นะครับผมขันท่ออีกกับตัวที่สามเนาะ
ตัวที่สามครับ
เอาคู่นี้เท่าไหร่ไปไหนเอาแม่ลูกนี่
คู่นี้ 11.5ครับตัวนี้ ครับ
115,000นะครับ115,000นะครับแม่150บวกคือกันครับพี่น้อง
150บวก 155บุละคือมันสูงใหญ่สูง
150บวกครับพี่น้อง เบิ่งครับแม่สูงใหญ่ครับพี่น้องโบดนะครับ โบดจัดดีนะครับ เอาสำหรับผู้อยากได้แม่ลูกครับพี่น้องนะครับผมแม่นี่เพิ่นกระทับไว้แล้ว
ซื้อสองได้สาม
อาจจะซื้อ2ได้3นะครับผมเพราะว่าไซ KF68 แยกเพศครับพี่น้อง
คือตัวนั้นละซื้อสอง แยกเพศ ครับ
75% นะครับแยกเพศเอามาเบิ่งงัวสาวครับพ่อบัดนี้
หัวสาว
นะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ที่แรกสักก่อนนะครับผม
หัวตัวแรกมึงแม่นี่
งัวสาวแม่ที่แรกนะครับผมตัวนี้เป็นลูกพ่ออะไรคุณพ่อ
ตัว CY 096
ลูกสาว CY096 ได้จักเดือนแล้วพ่อ
096 ตัวนี้ได้17 17 18 เดือนเดี๋ยว
17 สิเข้า 18 เดือนเนาะ
ใกล้จะเป็นสัตว์แล้วครับ
นะครับเป็นสัตว์แล้วพ่อ
บอกว่าท่านได้เป็นกำลังหาวกำลัง
ครับ กำลังสิขึ้นเนาะ
ครับกำลังสิขึ้นอยู่
เอาโดยปกติก็ขันออกกระทบเนี่ยก็สิประมาณ 20 เดือนหรือ2 ปีเนาะก็จะพ่อผสม
ครับ
นะครับ20 เดือนหรือ
ตัวนี้เปิดไว้12 หาตัวนี้
125,000 นะครับแม่นี่ 100 เอาครับ140บวกอยู่นะพ่อเนาะส่วนสูง
ครับ ลูก CY มีใบมีหลอดพร้อม มีใบมีหลอด
เอาครับมีใบมีหลอดครบนะครับลูก CY 096พี่น้อง
20,000
120,000
ครับ
นะครับผมเอา อีกตัวหนึ่งนะครับสุดท้ายก้อนลอกสุดท้ายนะพี่น้องอันนี้เป็นลูกสาว
แม่นี่
แม่นี่เนาะ
KF31 มีใบมีหลอดด้วยกัน
อันนี้แม่เพิ่นนะพี่น้องนะครับแม่กับน้องเพิ่นอันนี้ครับต้องเพิ่น
นี่ลูกตัวแรกของแม่นี่
อันนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูก KF31
ลูก KF31
ครับมีใบมีหลอดตัวนี้เปิด12 หาตัวนี้
มีใบมีหลอดครบ 125,000นะครับตัวนี้ลูก KF31 จักเดือนก็พ่อ
ตัวนี้เรื่อยๆกันกับ17สิเขา18 เดือนนะตัวนี้
17สิเข้า18 เดือนเนาะ
ครับกำลังจะเป็นสัตว์
นะครับ 17สิเข้า18 เดือนนะครับเดี๋ยวเบิ้งถ่ายจักหน่อยนะครับ เอาให้เบิ้งถ่ายเพิ่นจักหน่อย นะครับ ย่ำยาวดีพี่น้องนะครับตัวนี้
ลำยาวใหญ่สูงพร้อม
ลำยาวดีนะครับสูง100เกือบ145พุ่นละพี่น้องนะครับ เอา
เพราะท่านนี่เต็มงัว
แสนเท่าไรก็พ่อ
125,000
125,000ครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมเป็นลูกของ
แสนต้น
นั่นนะครับ
ใหญ่สูงทุกตัว
แม่เพิ่นกับน้องเพิ่นนะครับตัวนี้สูงดี เอาลูก KF31 พี่น้อง
ครับ
ยาวดีครับพี่น้องแม่นี่
เงา
เต็ม
เต็มมันใหญ่คักละตึงได้ละแต่มันกินหญ้าอิ่มนี่ว่ามันกองเพี้ยนบุเราผมบ่รู้
ใกล้จะพ่อผสมแล้วพี่น้องผู้ใดกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์ไปยืนคอกตัวนี้ก็ถือว่า โครงสร้างดีนะครับเอาตัวสุดท้ายนะครับผม
ครับ ตัวนี้
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูก พริกแดง
พริกแดง SK 581 นะครับผมจะ
ครับ พริกแดง มีใบมีหลอดด้วยกัน
มีใบมีหลอดครบจักเดือนแล้วพ่อ
ตัวนี้13เขา14 เดือนนี่ละมั้ง
13จะเข้า14 เดือนด้วยครับพี่น้อง ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ135บวกนะเกือบ40พุ่นละ
ครับ40ครับ
นะครับเกือบ40นะครับลูกพริกแดง SK 581นะครับผมเปิดไลฟ์มาได้พ่อ
ตัวนี้85,000
85,000ครับพี่น้องนะครับแม่นี่เป็นงัวแม่สาวนะของคุณพ่อเพิ่น
หูเชื่องความจับได้บาได้ทุกตัว
เอาครับงัวเพิ่นเลี้ยงเองจับใบได้ทุกตัวนะครับของคุณพ่อเพิ่นว่ามาเบิ่งตัวจริงสักก้อนก็ได้นะครับมาบ่ยากครับตรงขามเมกะเชฟ101 ครับพี่น้อง
จับได้บาได้ครับ ครับ บอกเบอร์โทรเพิ่นบัดนี้
บอกเบอร์โทรเบอร์โทรได้ก็พ่อ5พี่น้องอยากได้
081
081
975
975
9335
9335นะครับคุณพ่
ครับพ่อต้องสาดอกรัก
อทองสานะครับผมเอา
ครับ นาเมกะเซฟ
สำหรับคลิปนี้กับเบิ้งพี่น้องหลายตัวนะครับแม่ลูกสำหรับผู้อยากได้ไปเลี้ยงกับมาเบิ้งเอาเพิ่นมีอยู่3โคมมักแม่สาวก็มีนะครับผมเอามักแบบใดนะครับก็มาเยี่ยมมาชมมาเบิ้งน้ำเพิ่นเอานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องนะครับมาเยี่ยมน้ำหนาคอก ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวมีของดีมาเบิ้งให้พี่น้องผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำเพิ่นก็มาต่อเอาเพิ่นห้องไว้กับบ่แม่นว่าต่อบ่ได้นะครับมาต่อเอานะครับผมต่อได้ถือใจนะครับราคาก็ตรงกันกับสีได้น้ำกันไปเลี้ยงนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปสำนีครับผมสวัสดีครับ